ไอ้ที่แปลว่าหลบหรือเปล่า
ฮะอันนั้นมันด็อกเฉยๆปะ
อันนั้น dodging
ดอกจินอ๋อ
อันนั้น dodging
นี่
เติมกระสุนได้
กระสุนแล้วยาอยู่ไหนอะ
โอ้
ยาอยู่ตรงกลางอ่ะ
อยู่ตรงนู้น ตรงหัวมุมใช่ ความเจริญ
จริง อุ้ยกดพร้อมกันได้
อ้าวกดพร้อมกันได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จริง ไปครับ ตัวอะไรครับ
เจาะหัว
เจาะหัวอีกแล้วเหรอ
เจาะหัวเลยเจาะหัวไม่ใช่กินหัวเจาะหัว
ไม่หมายถึงเจาะหัวอีกแล้วเหรอ ไม่ชอบเท่าไหร่
เรารู้ใช่ไหมว่าตัวอะไร
ใช่อะไรนะ
ไอ้ ใช่ไอ้ลูกกลมหรือเปล่าไอ้กลมๆหรือเปล่า
ลูกกลมใช่ใช่ลูกกลมลูกกลมวิ่งไปเลย
ก็แปลว่า
ใช่
ไม่ค่อยดีแล้วแหละ
ใช่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ลูกกลมขอแค่ยืนด้วยกันไปด้วยกัน มันอยู่ข้างหลังเรา ไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจ checkpoint
ไม่ได้ยิน
ป่ะอันนี้
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
ข้างหลังข้างหลัง อ่ะกดกดกด
มันมาแล้วใช่ไหมอยู่ข้างหลัง
อยู่บนหัวอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ข้างหน้าเลยข้างหน้า
ไปไปไป
ไปเอาไปเอาไป
ซ้ายนะ
สับ
โอเค ปืนเลเซอร์
แปลเลเซอร์อยู่ machinery ไปเราก็หยิบคนเราก็บอก
machinery เหมือนเดิม อ่าใช่ใช่
เฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนจะเล่น
<laughs>
เลี้ยงบอลเหรอเพื่อน
ใช่
แต่บอลอันนี้ไม่น่าเลี้ยงเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไฟจะดับเหรอ
เฮ้ย ไป ไป
ไฟจะดับเหรอจ๊อบ
ไประดับใช่ใช่ อ่ามันจะยากก็ตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะ
ถ้าแยกกันเล่นยากใช่
ถ้ามันยังตามเราอยู่เนี่ย ยับใช่ถ้าแยกกันเล่นยากมาก มันจะยากกว่าตาตะกี้
ใช่
<laughs> จะเปิดดูทำไมมันอยู่ตรงหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูเดินใส่แบบเหมือนกูมีบาเรียนะเปล่าอะ
เออเปล่าไม่มี
ใช่ไปไปละ ไปไปเลย
ยาว รอบนี้คือไฟดับคือไฟดับ
ใช่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนข้างหลัง
ไอ้มุมเดิมเลยนะเนี่ย ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ย
ที่เดิม ใช่มุมเดิมเลยที่เดิมเลย
เออ
ประโยคเดิมด้วย
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน เออ เข้ามา วิ่งเข้ามาโอเค
เฮ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ย เราเห็นนะนายจะทำอะไรอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ตามอยู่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 
โอเคมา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 
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ได้ใช่เจ็ดกับห้าโอเคไปแบบถอยถอยถอยยาว
ซ้าย ห้าห้าอยู่นี่ห้าอยู่นี่ห้าอยู่นี่
กูเห็นละกูเห็นละ โอเค ไม่มีเป็นหนึ่งสองสามไปไปต่อ
ไป โอ้โห ปลาฉลามขึ้นบกไป
มึงเปิดเครื่องนี้ก่อนไหม
ให้กดไหม
กดไว้กดไว้
ไฟกระดับเพื่อน
ไม่เป็นไร อันนี้หนึ่ง
อะไรหนึ่งสองสามใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปลงล่างขึ้นบน
ตามมา ลง
เจอไหม มีตัวไหม
ไม่มีไม่มี อันนี้สาม
หนึ่งไปแล้วนะ
อันนี้สามหนึ่งไปแล้ว
สามเหลือสอง เหลือสอง
ใช่
ไฟดับ
มามามา ข้างหน้า
ใช่ละข้างหน้าเลย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตรงนี้คือ สี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกือบแล้วนะ
ใช่ใช่
เหลือสอง
ใช่ ครับถอยมาด้านนี้นะ มามา อันนี้หก เดินดันมันไปเดินดันมันกลับไป
ไปยัง
อย่าง ถอยมาด้านนี้นะ ถอยไป เข้ารูนี้ เข้ารูนี้
โอเคโอเค
ถอยเข้าไป อันนั้นอะไร
สองเดี๋ยวดึงให้
ตรงนี้มีเสียงบีบนะโอเคไม่มีปืนกูดันดันนะ
ดันเลย
เฮ้ยจ๊อบ มันโกดมันโกดมึงเตรียมวิ่งเลย โอเค อันเนี้ยที่กูบอกเว้ยมันมีโอกาสที่มันจะช็อตแล้วมันจะโกรธ
ไปแล้วมันไปแล้ว แล้วมันอ๋อมันจะเปลี่ยนโหมดใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคกำลังไปกำลังไปอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
ไม่มีประโยชน์เว้ยไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
แย่แล้ว แย่แล้วเพื่อน
มันตามกูอยู่แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกูจุกได้อยู่
ต้องเดินหลบมุม หลบมุมเหรอวะอย่างเงี้ย
ไม่ตอนได้ยินเสียงวืบอะต้องกดสปรินต์
อ๋อ ปินแล้ววิ่งวิ่งวิ่งซิกแซก
วิ่งตรงวิ่งตรงเลยก็ได้กูวิ่งตรงก็พ้นอยู่
กำลังตามไป มันตามอยู่วะ
ตามอยู่ ไม่หยุดเลย
ไก่อะ เฮ้ยรอก่อนเพื่อนจูไว้ก่อนจูไว้ก่อน กำลังไป
ไปติดแหละ
หลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเพื่อนข้างหลัง
มันยังไล่ไหมมันไล่ว่ะมันไล่ไม่หยุดเลย
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
จอบ ไปต่อเลย
เห็นละยังไล่ไม่หยุดเลย
ไปเอาปืนเลเซอร์ ไปดูท่อแดงไปดูท่อแดงไปดูท่อแดง
ตามไปละ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังยังตามอยู่ยังตามอยู่
กูเห็นละกูได้ยินเสียงอยู่กูได้ยินเสียงอยู่ไปดูท่อแดงจอบ ไปดูท่อแดงแล้วไปหมุน
จุกได้ยังไงวะถามจริง
ฟังเสียง มันมานะมึงไปบนเลย
158 158
158อ่ะโอเค มึงไปขันเลย มันตามกูอยู่
เอ้ยเดี๋ยวมันไปทางไหนวะ
ท่อแดงไง
ใช่ท่อแดงแต่มันไปทางไหนท่อแดง
ก็ตรงข้ามฝั่งเราไง เราอยู่ท่อฟ้าอยู่อะตอนนี้
เธอใบเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่เธอใบนี่หว่าฝั่งตรงข้ามโอเค
ใช่ใช่คือเราอยู่ท่อฟ้าไงต้องไปห้องท่อแดง158นะใช่ไหม
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
158ใช่158
ใช่กูต้องวิ่งทั้งวันเลยว่ะเพื่อนเพราะมันตามกูไม่หยุดเลยว่ะ
เนี่ยวะแล้วไฟจะดับเลยวะเนี่ย
ใช่
โอเคละ158
มึงอยากช่วยกูวะมีวิธีเดียวเอาเร็วกันมายิงแม่งให้กูที
กำลังไป
เดี๋ยวกูลากมันไปจุกตรงห้องไฟแล้วกันกูจะได้แบบ เปิดไฟปิดไฟเรื่อย
แต่ว่ารอบนี้คือแบบรอบที่แล้วกูล่อให้ใช่ไหมรอบนี้มึงต้องล่อให้กู
ๆใช่รอบนี้มันลอกกูเลย แต่รอบนี้ตัวมันน่ากลัวกว่านี่เพื่อน
ใช่เลย จุกยากกว่า158ใช่ไหม 158เออ
158 158
ได้8ละเหลือ1กับ5 เหี้ย งานหยาบแล้วเพื่อน
ทำไม มันสลับได้
ไฟดับ
โยกได้อยู่ดี แต่ว่าไปดอกก็โยกได้เว้ยกูเคยลองแล้ว
ใช่ใช่ไฟดับโยกได้แต่
ว่าไงว่าไง
เจอห้าละ เหลือห้าละเหลือหนึ่ง
โอ้ยเชื่อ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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบไม่ทันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เกียร์เหลือหนึ่ง แปด สามเหลือหนึ่ง หนึ่งอยู่ไหนวะ
มันมีหนึ่งที่อยู่ในท่อด้วยนะ
นั่นแหละประเด็นคือไอ้ท่อนั้นมันอยู่ตรงไหนด้วย
ก็ตามห้อง ตามห้องกู
ตามห้องนะ
ใช่มันจะมีท่อที่อยู่ตามห้องด้วย อาจจะมีแค่ท่อเดียวมั้ง
เหลือหนึ่ง
เจอไหม
สี่เคยัง กูจะวิ่งดูรอบๆก่อนโอเคเจอหนึ่งแล้ว
โอเค
ได้ปืนมากระบอก
อ่าแต่กูยังต้องการเร็วกันเพื่อน
โอเค กำลังเดินกลับไป อดทนไว้เพื่อนอดทนไว้
ได้เลยเพื่อนเริ่มเมื่อยนิ้วแล้ว <laughs> ใครจะดับวะ
ใช่ดับละ เอ้ยอยู่ตรงไหนวะเพื่อนอ๋อจุกอยู่ใช่ปะ
ฮะ
จุกอยู่ใช่ไหม
ก็จุกอยู่ตลอดแม่งไม่เคยหยุดตามกูเลย
กูจะวางปืนไว้ตรง นี้แล้วกูจะไปหยิบ ปืนมาเพิ่มทีหลัง
เดี๋ยวเอาปืนเคาะหน้าแม่งจัง
มันเคาะไม่ได้อะสิ เปิดตรงไอ้นี่ได้ละที่เหลือกู
ข้ามมันฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวกู ใช่ข้ามไปฝั่งตรงข้ามหยิบปืนสองกระบอกมันมีกี่กระบอกวะตรงนั้นอะสองกระบอกวะ
เอาเลเซอร์มาก็พอ เอาเลเซอร์กระบอกเดียวพอเอาเลเซอร์มายิงให้มันเลิกตามกูสักที เออมึงไม่ต้องก็ได้มึงข้ามไปใช่ไหมแล้วมึงเปิดประตูให้กูข้ามไปฝั่งตรงข้ามด้วยกูอยากไปฝั่งนู้นแหละ
โอเค รอแป๊บ
ได้ได้ ถ้าในคนเดียวนี่ถ้าไม่มี barrier นี่สู้ไม่ได้นะ ไม่แต่ไปเอามึงไปเอาเลเซอร์เลยดีกว่าวะคิดไปคิดมา กูข้ามไปกูก็น่าจะ หยิบปืนยากอยู่ดิ
น่าจะหยาบอยู่อะ
ใช่
อืม
เพราะไฟมันจะดับอีกอะ
เลเซอร์มันอยู่ไหนวะ ตรงนั้นโอเค ปืนแม่งอยู่ข้างล่างอีก
อืม เร็วเพื่อน
โอเคโอเคเพื่อนโอเค
ไฟจะดับอีกแล้ว
เร็วๆสิวะ ไฟดับ
อืมสัตว์โอ้โห อ้าว
กำลังกลับ
ได้ปืนเลเซอร์ยัง
ได้แล้ว
เปิดประตู command deck ยัง
ยัง
เดินไปเปิด
เอากูต้องไปเอาปืนก่อนเลย
เอาปืนยังไม่โอเคกูพลาดโดนละ
เอาปืนก่อนเราได้ปืน โอเคโอเคโอเค
กูพูดมากไปหน่อย
เออ อ๋อหลง map หลงข้างล่างนี่แหละ
มันลอยไปทางมึงนะ
ชิปไก่ละ ขึ้นยังไงวะเนี่ยทีเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ เราไปทางมึงแล้ว
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ เชี่ยแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย ไม่เชื่อแม่งมาแล้วสัตว์ มาแล้วจริงนะเนี่ย
ใช่
เชี่ยไฟดับเปิดไฟหน่อยเพื่อน
เปิดไม่ได้เพื่อนกูอยู่ตรงห้องที่เดียวมึงเลย
งานหยาบแล้วไอ้สัตว์ มันอยู่กับกูเนี่ยตอนเนี้ย
จุกได้ปะ
กูหาทางขึ้นไม่เจอ กูอยู่โซน A
กูกำลังวิ่งกลับไปเปิดไฟ
เชี่ย มันไม่ใช่แสงไฟจากปืนกูนี่
จะถึงแล้วนิดนึง
โอเค โอ้ย เห็นแล้ว เข้าใจแล้วมันต้องจู๊แบบนี้นี่เอง
ใช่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  แล้วเมื่อกี้กูพูดมากไปหน่อยกูก็เลยพลาดโดน ไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย หาทางขึ้นไม่เจอเนี่ย โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเหี้ย ลน
<laughs>
มันตามกูอยู่มันตามกูอยู่
โอเค อันนี้คือหาเป็นเลเซอร์อยู่ใช่ไหม
ได้แล้วได้ปืนมาแล้ว
มึง
ตามกูไม่หยุดเลยเนี่ย
มึงซัดให้มันล้มก่อนก็ได้หรือมึงยิงไม่เป็นยิงเป็นไหมเลเซอร์
มันต้องชาร์จใช่ไหม
ต้องชาร์จก่อนใช่ ไม่ก็โยนมาเดี๋ยวกูยิงเองก็ได้ถ้ามึงไม่ชัวร์เพราะมันต้องชาร์จแป๊บหนึ่งอ่ะ
กูไม่ชัวร์
อืม
กูไม่ชัวร์แล้ว กูยังไม่ชินกับตัวนี้ด้วยแหละประเด็นนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ มึง drop เลเซอร์ไว้ก่อน drop ไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวกูเดินไปยิงเดินไปหยิบเอง
อ๋อ
เอออันนั้นไม่ใช่ปืนเลเซอร์นะที่มึงถืออยู่อะมันคือปืน กูไปถึงปืนเลเซอร์ beam อะ แต่มึง drop มาให้กูก่อนก็ได้
มันอยู่ข้างบนปืนมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวกูมันอยู่ข้างบน ทางตรงเนี้ยตรงไหนวะเดี๋ยวกูดูให้ อยู่ทาง นั้นอะทางนั้นแหละเพื่อนทางนั้นแหละขึ้นเลยขึ้นไปเลยขึ้นเลย
โอเค ทำไมจังหวะที่มึงดูแผนที่มันหยุดรอมึงเดี๋ยววะ
ไม่อยู่ข้างล่าง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เจอแล้ว กำลังไป
ดับไอ้เหี้ยไฟดับ
แข็งใจไว้เพื่อนกู stamina หมด
โอ้โดน
น่าจะเกิดทันอยู่ น่าจะเกิดทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่
กูบังคับมันเข้าเฟสใหม่เลยนะ
มา
มึงไปเปิดไฟเลยจ๊อบเพราะไม่งั้นมันจะจับหัวกูต่อ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูไขมันให้ เดี๋ยวมันเปิดไฟ
ไปกันแล้วไป แป๊บนึงเพื่อนใกล้ละใกล้ละ
มันจะ EMP นะมัน EMP อยู่ มึงต้องเอาปืนนะเดี๋ยวเอาปืนจากกูก็ได้
ได้หยิบปืน ไอ้ปืนอีกกระบอกปืนเลเซอร์นั้นยังอยู่วะ
อยู่ที่เดิม แต่ไม่ต้องหรอกปืนมันยิงไม่เข้าหรอกมึงไม่รู้ยิงเข้าหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวกูไป
มึงเปิดไฟยัง
อ๋อต้อง
สวย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมึงเอาปืนกูไป กูล่ามาเลยแล้วกัน ถึงเวลากูละ
กำลังวิ่งไป โอ้ยไม่ใช่ประตูนี้เลย
อยู่ในห้องน้ำไง หมายถึงห้องฝั่งที่มีน้ำอะ มีแววมึงจะได้กลับไปรอเปิดไฟอีกรอบหนึ่งก่อนเลย
อ้าว
อ่ะ
เฮ้ย ปืนกระบอกนี้กูโอเค ปืนไอ้นี่ดีกว่าปืนที่กูตายดีกว่าน่าจะใช้
กลัวเป็น SMG อะ ไฟจะดับ
งั้นกูไปเปิดนะ
เอาไปเปิดเลย ให้เดี๋ยวกูรอตัวดีกว่า
มีตัวไหม
ฮะ
มีตัวไหมในเรดาร์
มันอยู่ตรงน้ำอะ
อ๋อโอเค
แต่ตรงมึงกูไม่รู้อะ
แล้วกูยังไม่มีอะไรยังเงียบอยู่
เอามันอยู่ตรงหน้ากูเลยเดี๋ยวแหละ
ดับละ
ดับแล้วบอกแล้วก็เปิดไฟ
กำลังจะดับ ดับละ
ดับแล้วเปิดเลย
เปิดละ
กูซัดเลย
เรียบร้อย
พ่ออยู่นี่นี่เอง
ลงไปเดินเล่นข้างล่างเหรอ
ใช่
อืม
มันไล่กูอยู่
กำลังรออยู่
โอเค EMP
วิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่ วิ่งหนีไปละวิ่งหนีไปละ
ใช่ใช่มันวิ่งหนี เวลามัน EMP มันจะวิ่งหนีแหละ
วิ่งยาว
ใช่ไปเปิดไฟเลย เปิดไฟแล้วบอก
เปิดใน3 2 1โอเคมีตัวไหม
เจอแต่กูเอากระสุนแป๊บ เชื่อมันวิ่งไปทางมึงวะ
ยังไม่เห็นเลยตอนเนี้ยยังไม่เห็น
ไม่ไปหรอก ไปทางนู้นเฉย มันหนีไปทาง ท่อน้ำ ไม่เห็นแล้วอะหลุดระยะไปแล้ว
มาอยู่กับกูอยู่กับกู
วิ่งมาทางกู
ไม่อยู่กับกู
วิ่งมาทางกูได้ปะไม่หมายถึงวิ่งมาทางกูอะ
อยู่กับกู
หมายถึงวิ่งมาทางกูได้ไหม
จะพยายาม กูจะพยายาม
กูจะถึงแล้ว
มันหยุดอยู่มันหยุดอยู่ตอนนี้มันยังไม่ทำอะไรเพราะมันไม่เห็นกู แต่มันอยู่ระหว่างคอมแมน มันเดินกลับไปแล้ว มึงยิงอยู่เหรอ
ยิงมันอยู่เหมือนจะตายแล้วมั้ง ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
ก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าไม่นับเรื่องที่แบบว่ามัวแต่พูดมากหันมาคุยก็น่าจะไม่ตาย เอ้ยเอาอะน้าแม่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
ให้พูดใหม่
<laughs> ตายเป็นคนละตัวสองตัวเองใช่ไหม กูตายตัวเดียว
คนละตัว
อ่า เนี่ยเราฝันดีอะผ่านฝันร้าย นี่ชนะฝันร้ายมาได้
โอ้
<laughs>
มองหน้า <laughs>